กระบะควับ ปูนี่ก็เป็นปูไข่นะครับ อันนี้ก็จะทำให้เขาสิ้นชีพด้วยการแช่น้ำเย็นเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ แช่น้ำเย็นแล้วก็ล้างน้ำสะอาดมาแล้วนะครับ2 รอบ แต่ก็ยังสะอาดไม่พอนะครับ เดี๋ยวก็จะทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะทำน้ำปลากวนเนี่ยเอามาดอง แต่แล้วก็เอามายำ ทำน้ำปลากวนครับ ก็น้ำปลาเนี่ยบีบลงไปเลย หมดขวด น้ำตาลปี๊บอันนี้ก็200 กรัมนะครับ น้ำกระเทียมดอง นี่นะครับน้ำปลากวนก็คือเนี่ยกวนให้น้ำตาลละลาย แบบนี้เนี่ย น้ำปลากวน ไม่ใช่กวนโอ้ยนะแต่กวนโอ้ยแล้วก็ เจอกัน <laughs> เดือดแล้วก็เดี๋ยวก็จะเคี่ยวให้เขา กลมกล่อมเข้มข้นอีกทีนะครับ นะ ให้เขาหอมกลมกล่อมแล้ว หอมน้ำปลา กวนไปเรื่อยๆถ้าไม่กวนเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะติดก้นกระทะไหม้เลย หอมกลมกล่อมดีแล้วนะครับก็จะใส่น้ำเปล่าลงไป น้ำเปล่านี่จะใส่ไป500 ml น้ำปลากวนของเรานี่ก็เดือดดีแล้วนะครับก็พอปิดไฟ ก็จะพักให้เขาเย็นตัวลงก่อน ช่วงรอน้ำปลาเย็นตัวนะครับก็เดี๋ยวจะมาทำปูกันนะครับ มาดูนะครับปูไข่ นี่นะครับก็เหนียวหนึบเลย อึ๊บ ปูไข่นี่เขาจะแน่นนะครับแกะยาก นี่ไข่เพียบเลย ใช้กรรไกรเนี่ยตัดแต่ง ตรงนี้ออกไปไม่เอา โอเค ตรงนี้ก็ออกไป ตรงนี้ก็จะเอานมปูออกนะครับนมปูเนี่ยไม่เอา เอาออกไป ตรงนี้ก็จะใช้กรรไกรตัด ตรงไหนที่ไม่มีเนื้อเนี่ยก็ไม่เอาตัดออกไป ต่อไปก็ทำความสะอาดนะครับ ถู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  นี่ทำความสะอาดมาแล้วนะครับ2 รอบ ตัวเนี้ยแต่ว่าเราจะทำความสะอาด ข้างในอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ก็ออกไปเลยเนี่ย ออกไป ตรงกระดองเนี่ยผมทำความสะอาดไปแล้วนะครับข้างหลังเนี่ย ตรงนี้ก็ล้างเอาน้ำขาวๆออกโอเคพอ ปูก็ชำแหละแกะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปแล้วก็จะเป็นการ หั่นครึ่ง มา ก่อนที่จะหั่นเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะตบกล้ามก่อนนะครับ เพื่อเวลาแช่น้ำปลาตรงนี้เนี่ยเขาจะได้แบบน้ำปลาเนี่ยเข้าเนื้อนะครับตบ ยังไม่ต้องตบดีกว่าหั่นครึ่งก่อน นี่ แล้วตบง่ายๆ ตบพอให้กล้ามเขาแตก แค่นี้แหละ หั่นเสร็จแล้วก็เอามาเรียงไว้ในกล่องนะครับ น้ำปลากวนของเราเนี่ย เย็นตัวแล้วนะครับก็ใส่เลย เอาแค่พอท่วม พอดีพอดี น้ำปลาที่หอมหวานเลยนะครับเสร็จแล้วก็ปิดฝา ก็จะดองไว้นอกตู้เย็นน่ะ2 ชั่วโมงนะครับเสร็จแล้วก็จะเอาไป เข้าตู้เย็นช่องแช่แข็งเก็บไว้ได้นานเลย แต่กินเมื่อไหร่ก็ค่อยเอามาละลาย
Okay.
ก็ทิ้งไว้ข้างนอกอย่างเงี้ยเลยนะครับก็ให้น้ำแข็งเขาละลาย แข็งละลายไปเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะ เอาออกเลยนะครับเอาออกจัดเรียงใส่จาน มะม่วงเปรี้ยว พริก มะนาว น้ำปลา หอมแดง น้ำเชื่อม สะระแหน่ ยำปูไข่ดองน้ำปลากวนพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ โอ้โหสวยงามแบบนี้ ตามต้องการ กับข้าวนี่คงไม่ใช่ ต้องเป็นกับอื่นแน่นอน กับอะไรดี ปูไข่ดองน้ำปลากวนเอ้ยผิดยำปูไข่ดองน้ำปลากวนขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ เมนูนี้ก็ไม่มีกับข้าวเอ้ยไม่มีข้าวนะครับเพราะว่าไม่ใช่กับข้าว เมนูนี้ก็ต้องอะไรยังไงตามนี้ก็หาวิธีกินอยู่นะ อ๋อ นี่ กระปากควับ โอ้สะใจมากสะใจมากเป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ ว้าว